รถคันนี้เขามารีดน้ำหนักนะคะ คือทำยังไงก็ได้นะคะ ให้น้ำหนักรถบรรทุกของเขาเนี่ยเบาลงค่ะ โอเคเลยจัดไปมาแต่ขอเล่าก่อนนะคะ ว่ารถของลูกค้าคันนี้จากเดิมเป็นกระบะเหล็กคอกเหล็กนะคะ สูงประมาณ2เมตร20นะคะ เราจะตัดส่วนบนให้เหลือประมาณ2เมตร10จะตัดส่วนคอกที่เป็นเหล็กนะคะ เปลี่ยนเป็นคอกสแตนเลสแทนนะคะ ตัดช่วงท้ายออกเล็กน้อยนะคะ และเปลี่ยนป้ายทะเบียนที่เป็นเหล็กเป็นสแตนเลสแทน ตัดโครงเสริมท้ายออกนะคะ แล้วเราก็ตัดกรอบไฟท้ายออกด้วยนะคะ เพราะมันหนักมาก เดี๋ยวเราจะถ่ายส่วนที่เราตัดออกนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหนเราถึงต้องตัดออกนะคะ เห็นแบบนี้คือหนักมากเลยนะคะ และนี่นะคะ คือส่วนที่เราตัดออกก็จะมีกรอบไฟท้ายที่เป็นเหล็กที่เชื่อมติดกับขาบันไดขึ้นท้ายนะคะ แล้วก็ที่บังฝุ่นก็ยังเป็นเหล็ก ตัดส่วนบนของที่อยู่ข้างบนไป10 เซนนะคะโครงนี่โครงเหล็กเลยนะคะ หนาๆหนักๆแบบนี้เลย โอเคแล้วเราก็ผ่านมาเราก็เริ่มใส่โครงสแตนเลสใส่บังฝุ่นสแตนเลสนะคะ
และอีกวันหนึ่ง
แล้วก็ใส่คาน เหล็กแล้วก็คานสแตนเลสตรงกลางนะคะ ใส่บันไดขึ้นท้ายสแตนเลส ใส่ราวผ้าใบสแตนเลส และนี่ก็คือส่วนที่เราตัดออกแล้วก็เสริมใส่เข้าไปนะคะ ส่วนที่เราตัดออกแล้วก็ใส่คานเข้าไปเพิ่มและแล้วส่วนท้ายเราก็เสร็จนะคะ
และแล้ว
เห็นไหมเราเปลี่ยนเป็นสแตนเลสหมดเลยนี่ดูสวยขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ดูเบากว่าเดิมเลยนะคะ โครงแป๊บเราก็เสร็จแล้วแล้วก็ส่งต่อให้ช่างสีทำไป และนี่คือผลงานที่เราทำไปนะคะ
นะคะ
เป็นไงบ้างสวยใช่ไหมดูเบากว่าเดิมอีก เราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จยันเย็นเลย ในการรีดน้ำหนักครั้งนี้เราใช้เวลาประมาณ
เลย
5 วันรวมทำสีเลยนะคะ คาดว่าน้ำหนักต้องลงไปสัก 200 กิโลกว่านะคะ มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเราก็จะมีเปลี่ยน
โครง
เสริมท้ายสแตนเลส2ชั้นนะคะ แล้วก็มีกันชนท้ายให้ด้วยนะคะกันสะบัดเราก็เปลี่ยนให้นะคะ
แป๊บ
เป็นไงบ้างคะ ดูเบาหรือยังสนใจเข้ามารีดน้ำหนักได้นะคะ
คะ
ที่อู่ช่างหล้าเชียงใหม่สันป่าตองขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่อู่ช่างหล้านะคะ
ขอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ